ดูแม่แป้งนะเออดูจันเจ้า เออ เฮ้ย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 เช็คพื้นก่อน ลงเร็วเร็วหนึ่งสองสาม ตึ๊บดูเจ้าครับดูเจ้าโอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงรถแล้วครับ จะได้ยินเสียงรถแล้ว นี่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่น้องดาวกลับมาจากงานสุรินทร์แล้วนะครับผม เรามาชมกันนะครับแม่แม่ซี ว่าจันเจ้ากับแม่แป้งจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ อู้อู้ดูมาดาม เหมือนจะได้ยินแล้ว เหมือนจะได้ยินรถแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงรถแล้ว เหมือนจันเจ้าไม่รู้ยังไม่รู้อะไรนะครับ วันนี้มีเสียงเครื่องเสียงด้วยนะจันเจ้าอาจไม่ได้ยินนะครับ ฮะ ดูนะครับมาดูกันนะครับแม่แม่สิครับ พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว ไม่มาสักทีอ่ะเสียงรถเลยเสียงรถดังเกินบ่ ดังแต่ท่อ ฮะ ฮะ อ๋อไปส่งไปส่งพี่โมเมก่อนเหรอ ใช่ไหมอ๋อไปส่งพี่โมเมก่อนนะครับแม่แม่พี่ครับ ไปส่งพี่โมเมก่อนนะครับผม <coughs> นี่นะครับได้ยินเสียงพ่อเรินสตาร์ทรถแล้ว นะครับแม่แม่พี่ เป็นไงครับเป็นไงพ่อเรินกำลังจะมาแล้ว มาดามค้างแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงรถแล้วเจ้า ได้ยินเสียงรถพี่ดาวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดูมาดามค้างนะครับแม่แม่พี่ ได้ยินเสียงรถแล้ว โอ้โหดูมาดาม รอชมกันนะครับแม่แม่สีว่าจะเป็นยังไงเนาะวันนี้น้องดาวก็เป็นงานช้างกลับมารอบที่สองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูสองแม่ลูกนะครับดูสองแม่ลูก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เจ้าคิดถึงพี่ดาวไหม เฮ้ยเสียงรถใครมาเฮ้ยเฮ้ยดูมาดาม เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถใครอ่ะ เออโอ้ย เอ้ยพี่หลงกับเฮาพี่หลงกับฮอนมาตอนนี้ เฮ้ย เสียงรถใครเจ้าเสียงรถใคร พี่หลงไปมุดนี่อย่างมากพี่หลงโอ้ ครับดูนะครับเฮ้ย เสียงรถใครเนี่ยเจ้าอุ้ย จำได้ไหมเนี่ย เออ เออ เออเสียงเจ้าไงก็เสียงไม่แป้งอีก <laughs> เออเออดูพี่เหลาไปแล้วพี่เหลาไปแล้ว โอ้โหพี่เหลากับพี่เราตัดไปรอนู่นแล้วนะครับแม่ตี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วจ้า นี่นะพี่ดาวมาถึงแล้ว เออ พี่ดาวมาถึงแล้วพี่ดาวมาถึงแล้ว นี่นะครับ เออ เออ เออเออ เออดูแม่แป้งนะเออ ดูจันเจ้า เออ โอ้ โอ้ยพี่หลงพ่อพี่หลง โอ้ยโอ้ยดูเจ้าดู <laughs> ผมไม่รู้ชัดไหมนะครับน่าจะได้อยู่ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเออเออเออ เรียบร้อยพี่ดาวมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เออ เออดูมาดามเออคิดหอดหลาย คิดหอดลูกหลาย นี่นะครับ อ่ะเราเอามาดามไม่นี่ก่อนเราไปดูน้องดาวก่อน
รถไปยังอ่ะ
ขั้นไหน ไปทลาดดิ ข้ามกันไปบ้านทลาด คือ ดูสุดหล่อก่อนครับ ฮะ ไปบ้านทลาดก็ไม่กัน ไปดูสุดหล่อก่อนครับ วันนี้มากับพี่โมเมขยะเยอะเลยวันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า นี่นะครับ นู่นแม่แป้งกับจันเจ้าแม่หมอนก็ไปไลฟ์ให้ชมอยู่นะครับ เรารอดูน้องดาวลงรถก่อนแล้วก็อาบน้ำนะครับก็จะได้มาเก็บขยะ ต่อนะครับแม่แม่ซีเก็บขยะบนรถสิบล้อนะครับ คือสุดหล่อสุดหล่อ ฝุ่นฝุ่นทั้งฝุ่นจันเจ้าเฮ็ดยังอยู่ฝุ่นฝุ่น ดูว่าเป็นเจ้าทำอะไร <laughs> เออ หันรถเทียหนึ่งอีกกระบะเริ่มแล้วแต่ก่อนไม่ติดนะตอนนี้หันแล้วติดแล้ว <laughs> เออลงค่อยๆลงค่อยๆ เออโอ้โห ครับดูหน้าตอนลงรถครับโอ้หล่อมากครับ ฮึบ อืม ฮึบเออ เอากลางหูกลางหูกลาง <laughs> เฮ้ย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 เช็คพื้นก่อน ลงเร็วเร็วหนึ่งสองสาม ตึ๊บ เออไปแล้วจ้า ฮึบโอ้มีหอดสาขาหลังอีกเออ โอ้มีทรงผมด้วยวันนี้ ไปครับพ่อเหลืองก็จะพาน้องดาวไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปเล่นกับน้องนะ นี่พี่เดือนก็อยู่นี่นะโอ้โหพี่เดือนใส่หัวใหญ่เลย ฟันฟันยกมือทักทายกันอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูเจ้าครับดูเจ้าโอ้โอ้โอ้ เพราะวันนี้ไม่อาบหรือเปล่าน้ำอาบมาแต่นู่นแล้วนะครับ เออจกแม่เพื่อนแล้วตอนนี้ เออเออจบครับกินกิน จำกินครับจำกินครับเออเออดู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  พี่ดาวบอกจันเจ้าไว้ทีหลังเดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนอยู่กับแม่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้
ดาวหาน้องในต่อ ดาวหาน้องก่อนได้ไหมน้องคิดฮอดไปลูก
เออเออเออไปหาน้องเลยเออน้องน้องก็อยากเล่นกับพี่ทีนี้ พี่ไม่เล่นครับพี่ไม่เล่นกับน้อง
หาน้องก่อนไหมลูกน้องคิดฮอด
เออ เออ อยู่กับเจ้าเยอะไม่ได้ครับโดนมุดบ่อยดาวบอกโดนมุดอย่างเดียวเลย
เออหาน้องก่อน อย่าง
เออเออ
คนละสีเลย
อืม
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ดาวหิวน้ำบ่ พี่หิวน้ำเนี่ยนั่น
เจ้าย่างหาน้ำเลยเฮ้ย
พี่เล่นหิวน้ำครับ แล้วก๊อกสิฮักมัน
น้ำเนี่ยพ่อพยายาม
ว่าใส่ยาง
ทำงานก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> พี่ดาว
เจอยายหนู
ปาดยางไปกินน้ำเองเลยน้องดาวเบิ้งคุณโอ้เอาใส่ยางเอาใส่ยางเข้าปากเองเลยวะ
เลย
<laughs> พร้อมกินแล้วพร้อมกินแล้วเหลือแต่คนมาเปิด
แต่กินน้ำแห้งที่ทอดกรอบน้ำที่จะของเกือบตาย น่าได้
เออดูดู เปิดใส่โอ้อันนี้กะ โอ้อันนี้อยากเล่นกับพี่แล้วอยากเล่นกับพี่ โอ้ยเอาเอาใส่พิษสายดาว <laughs> นี่นะครับ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ <laughs> ก็เราก็เรา
เอาเราเอ้ย
ก็เราเอออยู่กับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่พีครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม